สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูอิง รัตพรหลีนอีกแล้วนะคะ ในตอนก่อนๆหน้านี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศกันค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศกันมาบ้างแล้วในชั้นประถมศึกษานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เทคโนโลยีอวกาศก็มีการพัฒนามาจากการสังเกตท้องฟ้าด้วยตาเปล่าของมนุษย์นั่นเอง มนุษย์ในสมัยกรีกโบราณเคยเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของเอกภพ จนในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบหก โคเปอร์นิคัสได้คำนวณจนรู้ว่าโลกและดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผู้คนในยุคนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อแนวคิดดังกล่าว จนเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีต่อมา กาลิเลโอได้ใช้กล้องโทรทัศน์สังเกตจนพบทางช้างเผือกและดวงจันทร์สี่ดวงของดาวพฤหัส หลังจากการค้นพบครั้งนั้นจึงเริ่มมีผู้คนเริ่มยอมรับแนวคิดที่ว่าโลกและดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น หลายร้อยปีต่อมา ก็ได้มีการเริ่มแนวคิดส่งกล้องโทรทัศน์ออกไปนอกชั้นบรรยากาศของโลก จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โซเวียตได้ส่งดาวเทียมสปุตนิกออกสู่อวกาศเป็นดวงแรก เทคโนโลยีอวกาศมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และได้ส่งจรวดและดาวเทียมไปโคจรรอบโลก รวมถึงได้มีการส่งยานอวกาศและมนุษย์ไปยังดาวอื่นๆ เช่น โครงการอพอลโล สิบเอ็ด ที่ส่งคนไปลงบนดวงจันทร์ ยานไวกิ้งหนึ่ง ที่ลงจอดบนดาวอังคาร ยานนิวฮอริซอนที่เดินทางไปสำรวจดาวพลูโต ยาน วอยเจอร์ ที่กำลังเดินทางออกนอกระบบสุริยะ และยานอวกาศ ปาร์เกอร์โพรบ ที่กำลังเดินทางไปสำรวจดวงอาทิตย์ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีอวกาศ นักเรียนนึกถึงอะไรบ้างคะ บางคนอาจนึกถึงกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์อวกาศ จรวด ดาวเทียม สถานีอวกาศ หรือยานอวกาศ ในวันนี้นะคะ เราจะได้มารู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศให้มากขึ้น กับกิจกรรมเทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้างค่ะ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ในการสำรวจอวกาศ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันตามหัวข้อที่นักเรียนสนใจ บันทึกผลนะคะ เช่น กลุ่มเราอาจจะเลือกสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์อวกาศ จรวด ดาวเทียม สถานีอวกาศ หรือยานอวกาศอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จากนั้นนำมาจัดกระทำข้อมูลและนำเสนอให้อยู่ในรูปแบบที่น่าสนใจค่ะ
และอย่าลืมระบุแหล่งที่มาของข้อมูลที่นักเรียนสืบค้นมาด้วยนะคะ
เอ แล้วการนำเสนอให้อยู่ในรูปแบบที่น่าสนใจทำได้ยังไงบ้างเอ่ย นักเรียนลองช่วยครูอิงคิดหน่อยสิคะ ใช่ค่ะ นักเรียนก็สามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบสไลด์โชว์นะคะ โดยทำในโปรแกรมนำเสนอต่างๆนะคะ หรือว่านักเรียนจะนำเสนอในรูปแบบของรูปภาพ อินโฟกราฟิก หรือว่านักเรียนจะอัดเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ แล้วถ้าจะให้ดีนะคะ นักเรียนก็อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียวนะคะ ครูอิงอยากจะให้นักเรียนนำมานำเสนอในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับความรู้ไปพร้อมๆกับเราด้วย แล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก ไอ พี เอส ที Space Tech ไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะครูอิงก็ไปสืบค้นข้อมูลมาเหมือนกันค่ะ โดยครูอิงนะคะ ก็เลือกที่จะสืบค้นข้อมูลในหัวข้อกล้องโทรทัศน์ค่ะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลออกมาในรูปแบบของสไลด์โชว์ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในตอนที่หนึ่งนะคะ นอกจากนักเรียนจะได้สืบค้นตามความสนใจของนักเรียนเองแล้ว นักเรียนก็ยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกด้วย ซึ่งนักเรียนก็จะพบว่าเทคโนโลยีอวกาศไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์อวกาศ จรวด ยานอวกาศ ก็ล้วนแล้วแต่ถูกผลิตขึ้นจากกระบวนการประยุกต์ใช้ความรู้ เพื่อขยายขอบเขตการมองเห็นของมนุษย์ รวมถึงใช้ในการศึกษาอวกาศนะคะ และนอกจากนี้นักเรียนก็อาจจะพบว่าเทคโนโลยีอวกาศบางอย่างนะคะ ก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดนะคะ เพื่อมาใช้อำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์บนโลกอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หูฟังไร้สายนะคะ กล้องถ่ายรูปในโทรศัพท์เคลื่อนที่ และก็ยังมี ผ้าห่มอวกาศอีกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมตอนที่สองนะคะ มีชื่อว่ากล้องโทรทัศน์ค่ะ ครูอิงคิดว่าต้องมีนักเรียนเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์มาแน่ๆเลย ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในตอนที่สองกับกิจกรรมที่ชื่อว่ากล้องโทรทัศน์นักเรียนต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพถ่ายทั้งสามภาพบนจอนี้ค่ะ ทั้งสามภาพนี้นะคะ เป็นภาพของเนบิวลาโอไรออนเหมือนกันทั้งสามภาพนะคะ แต่แตกต่างกันตรงที่ภาพที่หนึ่งเป็นภาพที่ถ่ายโดยกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายบนพื้นโลกค่ะ ภาพที่สองถ่ายโดยกล้องถ่ายรูปที่ต่อกับกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงที่ถ่ายบนพื้นโลกเช่นกัน ส่วนภาพที่สามนะคะ ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลที่ถ่ายในอวกาศค่ะ จากนั้นให้นักเรียนลองวิเคราะห์ความแตกต่างของข้อมูลและประโยชน์จากภาพถ่ายทั้งสามภาพดูนะคะ สำหรับความแตกต่างของข้อมูลจากภาพถ่ายทั้งสามนะคะ มาดูกันที่ภาพแรกค่ะ ภาพเนบิวลาโอไรออนที่ถ่ายโดยกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายบนโลก แสดงตำแหน่งของเนบิวลาซึ่งอยู่ในกลุ่มดาวนายพราน โดยจะมองเห็นคล้ายดาวฤกษ์วงกลมสีม่วงอ่อนค่ะ ภาพที่สอง ภาพเนบิวลาโอไรออนที่ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์หักเหแสง ที่ถ่ายบนพื้นโลกเช่นกัน ก็จะแสดงข้อมูล ลักษณะกลุ่มแก๊สสีม่วงปนเขียว และมีดาวฤกษ์หลายดวงอยู่โดยรอบ ภาพที่สามนะคะ ซึ่งเป็นภาพเนบิวลาโอไรออนที่ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล ก็จะแสดงข้อมูลลักษณะกลุ่มแก๊สสีม่วง ชมพู และเหลือง และมีดาวฤกษ์อยู่โดยรอบจำนวนมากค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพที่ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลจะมีสีที่แตกต่างจากกล้องโทรทัศน์หักเหแสงและกล้องถ่ายรูปธรรมดา โดยภาพที่ได้มีความละเอียดมากกว่า สังเกตจากสีของเนบิวลาและจำนวนของดาวฤกษ์ค่ะ ส่วนประโยชน์จากภาพถ่ายทั้งสามนี้นะคะ ทำให้เราทราบลักษณะและส่วนประกอบของเนบิวลาโอไรออนว่าเป็นบริเวณที่มีดาวฤกษ์อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งการศึกษาลักษณะและส่วนประกอบของเนบิวลาโอไรออนนี้ อาจทำให้เราทราบถึงการเกิดเนบิวลา ดาวฤกษ์ หรือวัตถุท้องฟ้าอื่นๆค่ะ จากกิจกรรมตอนที่สอง นักเรียนจะเห็นได้ว่า กล้องโทรทัศน์ใช้เพื่อขยายขอบเขตการมองเห็นของมนุษย์ โดยมีหลายประเภท ทั้งแบบที่ตั้งอยู่บนพื้นโลก และที่อยู่ในอวกาศ ซึ่งนักเรียนจะได้ข้อมูลที่แตกต่างกัน ดังนั้นในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าหนึ่งหนึ่ง อาจต้องใช้ข้อมูลจากอุปกรณ์ที่หลากหลายประกอบกันค่ะ ดังนั้นกล้องโทรทัศน์เป็นอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อขยายขอบเขตการมองเห็นด้วยสายตาของมนุษย์ ให้สามารถใช้สังเกตวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลจากโลก ซึ่งแสงจากวัตถุที่เดินทางผ่านอวกาศมาถึงผู้สังเกตมีปริมาณน้อย จึงทำให้เราเห็นดาวบางดวงริบหรี่ แต่กล้องโทรทัศน์ช่วยรวมแสงและแยกภาพวัตถุที่อยู่ใกล้กันให้ชัดเจนยิ่งขึ้น รวมไปถึงทำให้สังเกตรายละเอียดของวัตถุท้องฟ้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกด้วย กล้องโทรทัศน์จึงใช้เพื่อศึกษาหรือสังเกตการอวกาศในระยะไกล เช่น ศึกษาการกำเนิดของดาว ติดตามการเปลี่ยนแปลงของดาว ติดตามวัตถุท้องฟ้าซึ่งอยู่ใกล้โลก รวมถึงวางแผนการสำรวจอวกาศในอนาคตอีกด้วย กล้องโทรทัศน์ที่สังเกตแสงที่ตามองเห็นมีสองประเภท แบ่งโดยใช้หลักการรวมแสงเมื่อผ่านอุปกรณ์ชนิดต่างๆเป็นเกณฑ์ ได้แก่ กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสง กล้องประเภทนี้ใช้หลักการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนสองชุด คือเลนส์ใกล้วัตถุและเลนส์ใกล้ตา เมื่อแสงผ่านเลนส์ใกล้วัตถุ จะเกิดการหักเหไปรวมกัน ทำให้เกิดภาพจริงที่จุดโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุ ภาพนี้จะเป็นวัตถุของเลนส์ใกล้ตา ทำให้เกิดภาพเสมือนขนาดขยาย กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงเหมาะสำหรับการสังเกตเนบิวลาหรือกาแล็กซีซึ่งมีแสงน้อย ในกรณีที่ต้องการความสว่างของภาพ อาจทำได้โดยการเพิ่มขนาดของเลนส์ รวมถึงเพิ่มความยาวของกล้องค่ะ กล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสง กล้องประเภทนี้ใช้หลักการรับและรวมแสงจากวัตถุไปยังกระจกเงาเว้าให้สะท้อนไปรวมกัน ทำให้เกิดภาพจริงที่จุดโฟกัสของกระจกเงาเว้า ภาพนี้จะเป็นวัตถุของเลนส์ใกล้ตา ทำให้เกิดภาพเสมือนขนาดขยาย หากต้องการให้ภาพมีขนาดขยายมากขึ้นและคมชัดยิ่งขึ้น ทำได้โดยใช้กระจกเงาเว้าที่มีขนาดใหญ่เพื่อให้สามารถรวมแสงได้มากขึ้น ปัจจุบันกล้องโทรทัศน์กำลังขยายสูงส่วนใหญ่เป็นแบบสะท้อนแสง ซึ่งทำความสะอาดง่ายและต้นทุนต่ำ นอกจากนั้นยังมีขนาดกระทัดรัดกว่าเมื่อเทียบกับกล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงที่มีกำลังขยายเท่ากัน กล้องโทรทัศน์ส่วนใหญ่จะติดตั้งอยู่ที่หอดูดาว ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณยอดเขา หรือตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่สูง มีอากาศแห้ง เพื่อหลีกเลี่ยงเมฆและความชื้นที่อาจรบกวนการสังเกตวัตถุท้องฟ้า เช่น หอดูดาวประเทศชิลี สำหรับประเทศไทย หอดูดาวแห่งชาติตั้งอยู่ที่ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนักวิจัย นักศึกษาหรือผู้สนใจ สามารถทำเรื่องขอใช้กล้องโทรทัศน์ดังกล่าวได้ค่ะ ถ้าพูดถึงการทำงานของนักดาราศาสตร์ในปัจจุบัน เราจะพบว่านักดาราศาสตร์อาจไม่ได้นั่งสังเกตวัตถุท้องฟ้า โดยใช้กล้องโทรทัศน์เพียงอย่างเดียวแบบสมัยก่อนนะคะ เพราะด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถตั้งเวลาถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าที่สนใจ หรือแม้กระทั่งสามารถเข้าถึงข้อมูลกล้องโทรทัศน์ได้ทั่วทุกมุมโลกเชียวละค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การสังเกตท้องฟ้าจากบนพื้นโลกนะคะ ก็มีข้อจำกัดบางอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมฆที่มารบกวนนะคะ รวมไปถึงแสงที่รบกวนการมองเห็นค่ะ ดังนั้นนะคะ มนุษย์เราจึงมีไอเดียที่จะส่งกล้องโทรทัศน์ค่ะ ขึ้นไปในอวกาศเหนือชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชนิดนี้นะคะ ก็เรียกว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศค่ะ ซึ่งก็จัดเป็นดาวเทียมที่ให้ประโยชน์ทางด้านการศึกษาดาราศาสตร์ประเภทหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลค่ะ ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์ประเภทสะท้อนแสงนะคะ ซึ่งสามารถตรวจวัดแสงที่ตามองเห็นได้ รวมไปถึงรังสีอินฟราเรดค่ะ และหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากนะคะ ก็คือภาพนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ เราก็อาจจะพบว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีแค่ดาวฤกษ์แค่ไม่กี่ดวง แต่ถ้าเกิดว่าใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศช่วยในการสังเกตนะคะ เราก็จะมองเห็นกาแล็กซี่จำนวนนับไม่ถ้วนแบบในภาพนี้เลยค่ะ จุดๆนี้นะคะก็เป็นกาแล็กซี่ค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็ทำให้มนุษย์อย่างเรารู้ว่าจักรวาลของเรานั้นกว้างใหญ่มากเพียงใดค่ะ และนอกจากแสงที่ตาของมนุษย์เรามองเห็นได้นั้น นักเรียนรู้ไหมคะว่าความจริงแล้ววัตถุท้องฟ้าต่างๆ อาจปล่อยพลังงานในรูปแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่ต่างกัน ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ด้วย เช่น คลื่นวิทยุ รังสีอินฟราเรด รังสี X ซึ่งนำมาสู่การประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ที่สามารถตรวจวัดคลื่นเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์วิทยุ กล้องโทรทัศน์ที่ตรวจวัดรังสี X เช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรา ซึ่งจะช่วยให้เราเห็นภาพต่างๆที่ตาของเรามองไม่เห็น นำไปสู่ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น ภาพเนบิวลาปูที่ตรวจวัดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ความถี่ต่างกัน ทำให้เราเห็นรูปร่างของเนบิวลาที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบางความถี่ ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศของโลกได้ เช่น รังสีแกมมาและรังสี X ดังนั้นในการตรวจจับรังสีดังกล่าว จึงจำเป็นต้องใช้กล้องโทรทัศน์ที่โคจรอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อสังเกตคลื่นเหล่านี้ค่ะ นักเรียนลองเปรียบเทียบภาพของซูเปอร์โนวาแคสซิโอเปีย A ดูนะคะ ภาพด้านซ้ายเป็นภาพที่ถ่ายช่วงแสงที่ตามองเห็นจากหอดูดาว เอ็ม ดี เอ็ม ซึ่งจะแตกต่างจากภาพทางด้านขวา ซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายในช่วงรังสี X ถ่ายโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศจันทรา ซึ่งเผยให้เห็นซากของสิ่งที่หลงเหลือจากการระเบิดค่ะ ดังนั้นในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าที่เราสนใจ อาจจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ทั้งที่อยู่บนโลกและโคจรอยู่นอกโลก เพื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบและศึกษาตามวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ และเทคโนโลยีอวกาศอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือจรวดค่ะ จรวดก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อการเดินทางออกสู่อวกาศค่ะ โดยจรวดนะคะจะต้องมีอัตราเร็วที่มากพอจนแรงโน้มถ่วงไม่สามารถดึงดูดเอาไว้ได้ และสามารถนำยานอวกาศออกไปปฏิบัติภารกิจนอกโลกได้นะคะ จรวดนะคะก็อาจจะมีเชื้อเพลิงหลายแท่งนะคะ ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยเชื้อเพลิงแข็ง เชื้อเพลิงเหลว ซึ่งถ้าจรวดมีเชื้อเพลิงแค่ส่วนเดียวนะคะ ก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการเดินทางที่ยาวนานค่ะ บางครั้งนะคะ การส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การนำดาวเทียมขึ้นไปโคจร หรือนำชิ้นส่วนบางอย่างขึ้นสู่สถานีอวกาศ ในขณะที่ยังอยู่ใกล้สนามโน้มถ่วงของโลกก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ ซึ่งต้องใช้จรวดบรรทุกชิ้นส่วนของสถานีอวกาศหลายรอบ เพื่อนำไปประกอบเป็นสถานีอวกาศในขณะที่กำลังโคจรรอบโลก สถานีอวกาศเปรียบเสมือนบ้านของนักบินอวกาศ นอกจากจะสร้างขึ้นเพื่อใช้กับงานทดลองและงานวิจัยที่ไม่สามารถทำบนโลกได้แล้ว ภายในสถานีอวกาศยังประกอบด้วยห้องนอน ห้องน้ำ ห้องออกกำลังกาย และห้องทดลองอีกหลายห้อง ซึ่งนักบินอวกาศสามารถดำเนินชีวิตประจำวันบนสถานีอวกาศได้เลยค่ะ เทคโนโลยีอวกาศคือกระบวนการประยุกต์ใช้ความรู้ในการผลิตและพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อใช้ขยายขอบเขตการมองเห็นและการศึกษาอวกาศของมนุษย์ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างก็ให้ข้อมูลแตกต่างกันไป ในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าแต่ละอย่าง อาจต้องใช้ข้อมูลจากหลายๆแหล่งประกอบกัน นอกจากนี้เทคโนโลยีอวกาศอาจนำมาประยุกต์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์อีกด้วยค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์อวกาศ จรวด รวมไปถึงดาวเทียมนะคะ และในครั้งหน้านะคะ เราจะได้ไปรู้จักกับประโยชน์ของดาวเทียมกันมากกว่าเดิมค่ะ บอกเลยนะคะว่าประโยชน์ของดาวเทียมนะคะ ใกล้ตัวของนักเรียนมากกว่าที่นักเรียนคิดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ วันนี้ครูอิงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ